จะเป็นอย่างไรเมื่อชายหนุ่มที่มีชื่อว่าอาริสุจอมอัจฉริยะได้เข้าไปในเมืองที่เหมือนกับโตเกียว พวกเขาจะต้องเอาชีวิตรอดจากเกมต่างๆ เพื่อต่ออายุของวีซ่าชีวิต ถ้าใครที่วีซ่าหมดแล้วก็จะต้องตาย วิธีเดียวที่จะเอาชีวิตรอดไปได้นั่นก็คือ พวกเขาจะต้องเอาชนะเกมเหล่านี้ให้ได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SLOTZEE วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่าง Alice in Borderland ซีซั่นที่ 2 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ภาพความทรงจำของอาริสุที่เอาแต่เล่นวิดีโอเกม จนคุณพ่อได้เข้ามาเตือนให้ไปสัมภาษณ์งาน ภาพตัดมาที่ตอนปัจจุบัน ตอนนี้พวกเขากำลังรอเล่นเกมด่านถัดไป นั่นก็คือด่านคิงโพดำซึ่งเป็นด่านไพ่หน้าคนด่านแรกที่พวกพระเอกจะต้องเข้าไปเล่นเพื่อต่อวีซ่าชีวิต แต่ทว่าพวกเขาก็รอมา1 ชั่วโมงแล้ว ก็ไม่มีวี่แววของการเริ่มเกมเลยสักนิด ในขณะที่พวกเขากำลังรออยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงรถยนต์ดังขึ้นมา พวกที่ The Beast ได้มารวมตัวกันที่นี่ เพื่อที่จะเข้าเล่นเกมถัดไป ในระหว่างที่ทุกคนกำลังลงมาจากรถได้ไม่นาน ศพแรกก็ถูกสังเวยให้กับด่านคิงโพดำ ปืนใหญ่สาดกระสุนลงมาจากฟากฟ้า พวกเขาจะต้องหาที่กำบังโดยด่วน แต่ทว่าจะเข้าไปหลบภายในรถก็ไม่อาจจะหนีกระสุนไรเฟิลไปได้ ร่างของผู้เข้าแข่งขันเริ่มตายทีละคน คิงโพดำได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้พวกเขาจะต้องหนีไปจากที่นี่ บอสใหญ่ของด่านนี้กำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขา อาริสุพยายามหาที่กำบัง แต่จะที่ไหนๆก็ไม่อาจจะหนีความตายไปได้ อุซางิจึงบอกให้พระเอกตามเธอไป จนกระทั่งอาริสุก็พบว่ามีคนถูกยิงจนล้มลงไป เขาพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ทว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดซะก่อน ในจังหวะที่ได้โอกาสอาริสุต้องการจะเข้าไปช่วยชายที่ถูกยิง แต่ในตอนนั้นเองบอสใหญ่ของด่านคิงโพดำก็ปรากฏตัวขึ้น มันกราดยิงผู้คนในระแวกนั้นอาริสุกับอุซางิได้ทำการพาชายที่ได้รับบาดเจ็บมาด้วย แต่ทว่าตอนนี้เขาก็ตายไปแล้ว ผู้คนถูกยิงจนล้มตายเป็นจำนวนมาก พวกเขาจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ ในระหว่างนั้นเองคันตะกับอันก็ได้ทำการขับรถมารับพวกเขา แต่ทว่าจิชิยะก็ขึ้นรถไปไม่ทัน ทำให้พวกเขาต้องแยกกันไปซะก่อน คันตะขับรถหนีออกมาจากที่นั่น ตอนนี้พวกเขาไม่รู้แม้กระทั่งกติกาของเกมนี้ คำถามในตอนนี้เลยก็คือ พวกเขาจะเอาชนะเกมนี้ไปได้อย่างไร อลิสุคิดว่าบอสใหญ่ของคิงโพดำนั้นน่าจะมีเพียงแค่คนเดียว ถ้าหากเอาชนะแต่ละเกมไปได้ก็จะเคลียร์ด่านไปจนจบเกม ตามที่ชายขายหมวกได้บอกเอาไว้ และทุกเกมก็น่าจะมีบอสใหญ่ประจำเกมอยู่ ในขณะเดียวกันนั้นเองก็มีผู้รอดชีวิตที่พยายามขับรถตามทีมของพระเอกไป พวกเขาหวังว่าทีมของพระเอกจะพาไปยังสถานที่ปลอดภัย แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั้นเอง คิงโพดำที่แอบขึ้นมาจากท้ายรถก็ได้ทำการฆ่าพวกเขาไปจนหมด ก่อนที่จะทำการยึดรถเอาไว้ ทางด้านของพระเอกเขาคิดว่าถึงเกมพวกนี้จะไม่ยุติธรรม แต่มันก็ทำตามกฎพื้นฐานของมัน คือถ้าเล่นชนะแล้วก็จะได้รับการต่อวีซ่าออกไป เพื่อไม่ให้วีซ่าหมด ถ้าวีซ่าหมดแสงเลเซอร์จากฟากฟ้าก็พร้อมที่จะสังหารพวกเขา ฉะนั้นในตอนนี้เรียกได้ว่าพวกพระเอกก็ไม่มีทางเลือกแล้ว พวกเขาจะต้องเล่นเกมไปเรื่อยๆ จนจบเกม หลังจากนั้นคิงโพดำก็ขับรถเข้ามากระหน่ำยิงพวกเขา ตอนนี้พวกพระเอกกำลังถูกตามล่าอีกครั้ง อันจึงอาสาที่จะขับรถให้ ตอนนี้พวกเขาจะต้องสลัดคิงโพดำให้ได้ แต่ถ้าว่าคิงโพดำก็ไม่ใช่ของหมูหมู มันทำการตามล่าพวกเขาจนจะสามารถปิดเกมได้แล้ว ก่อนที่พวกพระเอกจะขับรถชนเข้ากับสิ่งกีดขวาง ทำให้รถของพวกเขาคว่ำกระทันหัน คิงโพดำกำลังจะฆ่าพวกพระเอก ในจังหวะเดียวกันนั่นเอง มันก็มีรถพุ่งเข้ามาชนรถของคิงโพดำ พวกเขาพอจะมีเวลาหนีจากความตายไปได้บ้าง ตอนนี้คิงโพดำได้ทำการกระหน่ำยิงไปยังผู้รอดชีวิต อันได้ทำการช่วยผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าถ้าจะสู้ต่อไป สุดท้ายแล้วก็ต้องเล่นเกมไปเรื่อยๆ เธอจึงวิ่งไปพลีชีพ ก่อนที่พวกพระเอกจะหนีไปคนละทิศคนละทาง ตอนนี้เหลือเพียงแค่อาริสุ อุซางิ คันตะ และคุอินะ นางเอกครับได้เสนอว่าเธอกับอาริสุจะออกไปตามหาเสบียงมาตุนเอาไว้ ส่วนคันตะกับคุอินะจะออกไปตามหารถที่พอจะใช้ได้ จนกระทั่งคันตะได้พบเข้ากับรถยนต์ Ford Mustang ทำให้เขาถูกใจอย่างมาก คันตะกับคุอินะจึงคิดได้ว่าการได้เข้ามาอยู่ที่นี่หนีจากโลกแห่งความจริงทำให้ไม่ต้องมีหนี้สินอะไรให้ต้องชำระ แต่ทว่าก็ต้องแลกกับการเสี่ยงเอาชีวิตรอดมาให้ได้ ทางด้านของอาริสุกับอุซางิ พวกเขาได้เข้ามาสำรวจภายใน market จนกระทั่งมันก็ทำให้พระเอกคิดถึงเพื่อนๆของเขาที่ตายไปก่อนหน้านี้ พวกเขาทั้งสองช่วยกันขนของเข้าใส่ถุง เตรียมพร้อมเพื่อที่จะสู้ศึกอีกครั้ง อาริสุบอกว่าเขาอยากจะกลับไปโลกแห่งความจริงแล้ว ใช้ชีวิตเหมือนก่อนหน้านี้ แต่ทว่าการกลับไปในครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพื่อนสนิทของเขาไม่ได้กลับไปด้วย อาริสุจึงขอให้นางเอกช่วยกันหาวิธีกลับโลกเดิมให้ได้ แต่ทว่านางเอกครับก็ไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น อุซางิจึงเล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอเป็นนักปีนเขา ในขณะที่ปีนเขาอยู่นั้นจู่ๆเขาก็หายตัวไปอย่างปริศนา อุซางิเชื่อว่านักปีนเขาอย่างพ่อของเธอจะต้องไม่ตายแน่ๆ บางทีการที่พ่อของเธอหายตัวไป เขาแค่ต้องการจะหนีออกจากโลกเดิม เธอไม่ได้ต้องการที่จะกลับไปยังโลกเดิม ในโลกใบนั้นสำหรับเธอมันไม่มีอะไรให้กลับไปแล้ว อลิสุจึงเข้าไปกอดนางเอกพร้อมกับบอกว่าเขานี่แหละจะพยายามทุกวิถีทางที่จะปกป้องนางเอกเอง เขาขอให้อุซางิกลับไปพร้อมกับเขา แต่ทว่าอุซางิก็ไม่ได้อยากกลับไปโลกใบเดิมอีกแล้ว อุซางิจึงตัดบทและเดินกลับไปหาพวกพ้อง หลังจากนั้นเคนตะก็ได้ขับรถที่เพิ่งจะได้มาใหม่มารับทั้งสอง ในวันถัดมาอลิสุได้ทำการออกไปสังเกตบริเวณรอบๆเพื่อเก็บข้อมูล ตอนนี้คิงโพดำกำลังใกล้พวกเขามาแล้ว อลิสุบอกว่าเมืองทั้งเมืองนี้ก็คือสถานที่เล่นเกมคิงโพดำ คำถามในตอนนี้เลยก็คือ พวกเขาจะเอาชีวิตรอดไปจากเกมนี้ได้อย่างไร อลิสุจึงคิดอะไรบางอย่างได้ เขาคิดว่าการที่จะหนีจากเกมคิงโพดำได้นั้น ก็คือการเข้าร่วมเล่นเกมอื่น เพราะว่าเกมแต่ละเกมก็มีกฎตายตัวอยู่แล้ว ถ้าเราเล่นเกมอื่น แล้วคิงโพดำเข้าไปยุ่งแล้วก็มันก็ไม่ใช่เกมอีกแล้ว พวกเขาจึงทำการโหวตกันว่าจะทำตามสิ่งที่พระเอกเสนอหรือไม่ อลิสุเสนอว่าบางทีการเข้าไปร่วมเล่นเกมอื่น ก็อาจจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกนี้มากขึ้นก็ได้ ทุกคนครับเห็นพ้องต้องกันกับพระเอก ก่อนที่พวกเขาจะเลือกเกมที่ใกล้ที่สุด นั่นก็คือเกมคิงดอกจิก เพราะว่าเกมของดอกจิกนั้นจะต้องอาศัยทีมเวิร์ก มันก็อาจจะทำให้พวกเขาพอมีโอกาสชนะได้บ้าง ทั้ง 4 ครับเดินทางไปยังเกมคิงดอกจิก ที่นั่นมีอุปกรณ์วางรอพวกเขาอยู่แล้ว กำไลข้อมือถูกวางเอาไว้ 4 อัน แต่ถ้าว่าเกมนี้จะต้องใช้ผู้เล่นทั้งหมด 5 คน จนกระทั่งทั้ง 4 ก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง ลากิที่พวกเขาคิดว่าตายไปแล้วกลับปรากฏตัวขึ้นมา รากิได้ทำการสวมกำไลรอพวกเขาเอาไว้แล้ว พวกเขาทั้ง 4 คนจะต้องร่วมมือกับลากิเพื่อเล่นเกมคิงดอกจิก จะถอยก็ถอยไม่ได้แล้ว อุซางิจึงเลือกที่จะสวมกำไล เธอบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่เล่นเกมนี้สักวันก็ต้องตายแน่ๆ อลิสุก็เลือกที่เข้าร่วมเกมเหมือนกัน เพราะว่าเขาต้องการจะรู้คำตอบว่าโลกใบนี้คืออะไรกันแน่ ทำให้คนที่เหลือต้องจำใจร่วมมือกับลากิ ตอนนี้พวกเขาทั้ง 5 ได้มาถึงยังลานของเกมคิงดอกจิกเป็นที่เรียบร้อย ที่นั่นพวกเขาได้พบเข้ากับกลุ่มคนที่เป็นบอสของที่นี่ ชายเปลือยเปล่าเข้ามาแนะนำตัวว่าเขานั้นก็คือคิงดอกจิก คิวมะคือชื่อของเขา พร้อมกับแนะนำสมาชิกภายในทีมของเขา ชิทาระ อูตะ บากิ และโกเคน พระเอกที่สงสัยจึงถามไปว่าพวกนายเป็นใครกันแน่ ก่อนที่คิวมะจะตอบว่าพวกเขาก็คือพลเมืองของประเทศนี้ เรื่องราวในตอนที่ 1 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ